ธุรกิจเครื่องสำอาง นับว่าเป็นธุรกิจที่เติบโตอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว ในปัจจุบันการเป็นเจ้าของธุรกิจต้องอาศัยประสบการณ์ การลงทุน รวมถึงหัวใจสำคัญ คือผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพ ดังนั้น Prima Care International จึงได้ก่อตั้งขึ้นเพื่อตอบสนองความเติบโตของธุรกิจนี้ และพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจเครื่องสำอาง ภายใต้ตราสินค้าของคุณเอง ด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการพัฒนาผลิตภัณฑ์มาเป็นเวลายาวนาน และด้วยการเติบโตและพัฒนาอย่างรวดเร็ว ทำให้เราก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในผู้ผลิตเครื่องสำอาง ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสากลต่างๆ เช่น มาตรฐานคุณภาพ GMP หรือ Good Manufacturing Practice และระบบบริหารคุณภาพ ISO 9001 ปี 2000 รวมทั้งผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้รับการรับรองฮาลาลอีกด้วย ทั้งหมดนี้เรามุ่งมั่นเพื่อให้ผู้บริโภคสามารถมั่นใจในคุณภาพสินค้าและการบริการจาก Prima Care เพื่อความพึงพอใจสูงสุด ทั้งนี้ Prima Care ได้ดำเนินธุรกิจในรูปแบบ OEM หรือ Original Equipment Manufacturing คือ Customer Request พูดคุยรับทราบความต้องการของลูกค้า Product Counseling ร่วมสร้างคอนเซปต์ของผลิตภัณฑ์ รวมถึงให้คำปรึกษาแง่มุมต่างๆในการทำธุรกิจ Product Type and Sample Product Finalization คัดสรรผลิตภัณฑ์และสร้างประสบการณ์การใช้สินค้าแก่ลูกค้าเพื่อยืนยันการสั่งซื้อ Contract การตกลงทำสัญญาร่วมกัน Production การผลิตสินค้าตามคอนเซปต์ที่ตกลงกัน Delivery การส่งมอบผลิตภัณฑ์สู่ลูกค้า ธุรกิจระบบ OEM จะทำให้ลูกค้าเกิดความสะดวกสบายในการใช้บริการ และได้รับสินค้าที่ถูกต้องรวดเร็วตามความต้องการ เพราะ Prima Care จะดูแลลูกค้าอย่างดีในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเลือกสรรวัตถุดิบเพื่อการผลิต จนถึงการส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้า ได้ทำให้ธุรกิจมีการเจริญเติบโต เราจึงมีระบบควบคุมคุณภาพของสินค้าอย่างละเอียดถี่ถ้วน ตั้งแต่การตรวจสอบความถูกต้องของกระบวนการการผลิต การผลิตเริ่มต้นจนถึงกระบวนการสุดท้าย ฝ่ายควบคุมคุณภาพในห้องปฏิบัติการ มีนักจุลชีววิทยาทำการทดสอบทางจุลชีววิทยาของวัตถุดิบก่อนนำไปผลิต และทดสอบผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปก่อนส่งถึงมือลูกค้า ด้วยการตรวจวิเคราะห์ทั้งเชื้อแบคทีเรีย ยีสต์ และเชื้อรา โดยวิธีมาตรฐานของ Bacteriological Analytical Manual หรือ BAM ซึ่งเป็นวิธีวิเคราะห์ตามมาตรฐาน FDA เพื่อให้ได้มาตรฐานตามที่สำนักงานองค์การอาหารและยากำหนดไว้ นอกจากนี้ฝ่ายจุลชีววิทยายังมีนักตรวจสอบคุณภาพทางด้านจุลชีววิทยาของน้ำและอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการผลิตเพื่อให้ได้ตามมาตรฐาน GMP ด้านการควบคุมคุณภาพทางเคมีนั้นฝ่ายควบคุมคุณภาพมีการตรวจสอบเคมีในห้องปฏิบัติการของวัตถุดิบก่อนนำไปใช้เช่นการตรวจสอบทางกายภาพและค่าความเป็นกรดด่าง รวมทั้งการตรวจวิเคราะห์ค่า conductivity ของน้ำและด้วยกำลังการผลิตที่ต่อเนื่อง พรีมาแคร์จึงสามารถผลิตสินค้าได้ในปริมาณที่ลูกค้าต้องการ และสิ่งสำคัญคือลูกค้าสามารถมั่นใจได้ว่าสูตรเฉพาะต่างๆที่ได้มอบให้พรีมาแคร์ผลิตจะไม่ถูกเผยแพร่หรือทำการผลิตให้กับบริษัทอื่นๆ นอกจากนี้พรีมาแคร์ยังตระหนักถึงความสำคัญของบุคลากรเป็นอย่างมากดังนั้นบุคลากรทุกคนของพรีมาแคร์จึงเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพมีมาตรฐานในการปฏิบัติงานเพราะเราได้รับการฝึกอบรมมาอย่างดีและยังมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และพร้อมเพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์คุณภาพเพื่อความงามอย่างต่อเนื่อง แผนกวิจัยและพัฒนาพรีมาแคร์มีทีมงานที่ประกอบไปด้วยคณะนักเคมีนักจุลชีววิทยาเภสัชกรและผู้เชี่ยวชาญมีหน้าที่วิจัยและพัฒนาสูตรเครื่องสำอางเพื่อทำการปรับปรุงและวิจัยแต่ละกลุ่มของผลิตภัณฑ์เพื่อเข้าถึงความต้องการของผู้บริโภคให้มากที่สุด ในด้านการวิจัยและพัฒนาสูตรเครื่องสำอางทีมนักวิจัยได้มีการคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพสูงจากหลากหลายประเทศเช่นฝรั่งเศสเยอรมันญี่ปุ่นอเมริกา โดยวัตถุดิบเหล่านั้นได้ผ่านการวิจัยจากนักวิจัยในต่างประเทศมาแล้วหรือมีการตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ที่น่าเชื่อถือเพื่อใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบริษัทให้มีคุณภาพสูงเช่นไลโปโซมนาโนโซมซึ่งมีขนาดเล็กสามารถแทรกซึมเข้าสู่ผิวหนังได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือสารสกัดจากพืชต่างๆที่ผ่านกระบวนการสกัดให้มีความบริสุทธิ์สูงเช่นอะจิริลีน Licorice Extract PT40 และเบต้ากลูแคนโดยทีมงานวิจัยและพัฒนาของบริษัทพรีมาแคร์ได้นำมาพัฒนาสูตรและผลิตภัณฑ์ร่วมกับมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศพร้อมทั้งมีการวิเคราะห์ด้วยเครื่องมือวิจัยและพัฒนาที่ทันสมัย สูตรต่างๆจะต้องผ่านการทดสอบความคงตัวโดยตู้ควบคุมคุณภาพแบบหมุนเหวี่ยงตั้งแต่ 4 องศาเซลเซียสจนถึง 50 องศาเซลเซียสเพื่อให้มั่นใจได้ว่าสูตรมีความคงตัวสูงผลิตภัณฑ์มีอายุการเก็บได้ยาวนานรวมทั้งสารสกัดต่างๆในผลิตภัณฑ์ยังคงประสิทธิภาพอยู่ นอกจากนี้ Prima Care ยังตระหนักเป็นอย่างยิ่งว่าการเพิ่มความรู้เพื่อการปรับปรุงการดำเนินธุรกิจเป็นสิ่งจำเป็น เราจึงตั้งศูนย์อบรมเพื่อให้ความรู้และข้อมูลเพิ่มเติมแก่บุคลากรอยู่เสมอ ด้วยความรู้ความสามารถและประสบการณ์ของบุคลากรที่ดี รวมกับระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพทำให้ Prima Care เติบโตอย่างต่อเนื่องทุกปี พร้อมเป็นที่ปรึกษาในการดำเนินธุรกิจเครื่องสำอางให้กับลูกค้าและเรายังมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการเพิ่มสายการผลิตอาหารเสริม เพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับสินค้า และตอบรับเทรนด์ของการรักสุขภาพที่เพิ่มขึ้นในทุกวัย จากที่ผ่านมาเราไม่เคยหยุดคิดค้นและพัฒนาเพื่อให้ได้มาซึ่งสินค้าที่มีคุณภาพออกสู่ตลาด รวมทั้งการบริการดำเนินการขออนุญาตต่างๆ จากคณะกรรมการองค์การอาหารและยา เพื่อให้ลูกค้าสามารถเชื่อมั่นและจำหน่ายสินค้าของ Prima Care ได้อย่างมั่นใจ
ด้วยวิสัยทัศน์ของบริษัทพรีมาแคร์ที่ต้องการที่จะเป็นผู้นำในโลกของธุรกิจความงามและสินค้าดูแลผิวพรรณเราได้มีการเดินทางไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศอยู่เสมอ เพื่อติดตามความก้าวหน้า รวมทั้งนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อนำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราพรีมาแคร์เน้นการทำตลาดแบบมุ่งตอบสนองความต้องการของลูกค้าเฉพาะราย ไม่ว่าจะเป็นรายเล็กหรือรายใหญ่ เรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญ เริ่มตั้งแต่การออกแบบวางคอนเซปต์ของสินค้า การเลือกผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ไปจนถึงการออกแบบและจัดหาบรรจุภัณฑ์รวมทั้งแคตตาล็อกโบรชัวร์ข้อมูลรายละเอียดสินค้าต่างๆ เรียกว่าเป็น one stop service อย่างแท้จริง ลูกค้าก็จะได้สินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐาน GMP ในราคาที่สามารถแข่งขันได้
บริษัท Prima Care International ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าอย่างต่อเนื่อง เพราะยึดหลักคุณภาพ การบริการและราคาที่เหมาะสม เราเชื่อว่าลูกค้ามีความหมายอย่างยิ่งบนความสำเร็จของเรา